ล้างเช็ดล้าง เพราะว่า มันจะไหม้เนาะเวลามันล้นอ่ะ เราต้องเอากระดาษรองรองที่กระดาษกระดาษสำหรับเอ่อ สำหรับใส่ใส่เตาอบใส่รองข้างใต้สำหรับอบของนะคะกระดาษสำหรับอบของ เขาก็จะตก ถ้าเขาล้นถ้าเขาล้นเขาก็จะตกใส่ในกระดาษ แล้วเขาจะได้เขาก็จะไม่ไหม้นะคะถ้าเราตกตกใส่อ่า ใส่แผ่น เขาเรียกอะไรแผ่นอบอ่ะ มันเป็นเป็นอลูใช่ไหมเป็นอลูมิเนียมแล้วเขาจะไหม้ นี่ เขาท่าดีเหมือนกันพี่เพื่อนเขาท่าดีเนาะ ไปแล้วเหรอคุณเอกหรือว่าแอบ มักกะโรนีค่ะมักกะโรนี มักกะโรนีค่ะ มักกะโรนีนะคะ เดือดแล้ว เดือดแล้วค่ะ น่าจะได้แล้ว เดือดแล้ว เดือดแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจ ขอบคุณนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาทำอาหารมื้อเย็นค่ะ อาหารมื้อเย็นนะคะมีมักกะโรนีมักกะโรนีค่ะ แล้วก็ทำ น้ำซอสเขาก็จะได้อบอันนี้ป้าตรีก็ใส่วิปครีมหน่อยนึง ไม่ใส่เยอะใส่ไม่ใส่เยอะค่ะวิปครีมไม่ใส่เยอะ วิปครีมก็สำหรับ สำหรับเอ่อทำอาหารนะคะสำหรับต้มสำหรับแกง มันจะมีสำหรับขนมใส่ขนมนะคะ ใส่ขนมก็มีแต่ว่าป้าตรีจะซื้อสำหรับ สำหรับเวลาเรา ทำกับข้าวสำหรับต้มสำหรับแกงอย่างเงี้ยค่ะ เนาะไอ้ แค่นี้ก็พอ เสร็จแล้วป้าตรีก็จะตัก พอเขาเดือดเดือดแล้วเราก็จะตักทีนี้ป้าตรีก็จะเตรียมชีสนะคะ มาทำมักกะโรนีอบชีสนะคะพี่ๆเพื่อนๆมักกะโรนีอบชีสค่ะชีสของป้าตรีก็เตรียมชีสไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวพอเราตักแล้วเราก็จะใส่ พอเราตักแล้วนี่น่าจะได้ละ พอละปิดเลย ง่ายๆพี่ๆเพื่อนปิดเลยเนาะ ก็จะได้ตัก เพราะเขาเดือดแล้วเนาะ เดือดยาก เดือดแล้ว เราก็จะได้ตัก นึกว่ามักกะสัน <laughs> คุยกับใคร <laughs> ถามป้าตรีใช่ไหมคุณเอกถามป้าตรีใช่ไหม <laughs> คุยกับคุณเอกไง <laughs> คุยกับคุณเอกไง ก็คุณเอกมาคุยด้วยอ่ะก็คุยกับคุณเอกนะขอบคุณนะคะ มักกะโรนี อบชีสมกมักกะโรนีอบชีสนะคะ มามาค่ะ ทำกันมักกะโรนีอบชีส วันนี้ไม่ทำขนมนะคะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ไม่ทำขนม วันนี้ทำมักกะโรนีอบชีส อันนี้ป้าตีก็จะตักนะคะเห็นป้าตีบ่นอยู่คนเดียวใช่ไหมก็คุณเอกมาแล้วป้าตีก็คุยกับคุณเอกไง คุยกับคุณเอกไง รู้ว่าคุณเอกแอบอยู่อ่ะก็คุย ใช่ไหม <laughs> โอ้ยน้ำตาไหลเลยอ่ะ หั่นหัวหอมตะกี้อ่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ได้แล้ว ขอบคุณค่ะป้าตีก็ จะตักนะคะ